สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการใช้เครื่องมือ Geoprocessing ไม่แน่ว่าบางท่านอาจจะอยากใช้ขึ้นมาก็เป็นได้ ขั้นแรก เข้าไปที่โปรแกรม ArcMap อย่างแรกที่ต้องทำคือการนำชั้นข้อมูลออกมา ซึ่งกระผมจะนำชั้นข้อมูลของประเทศไทยออกมาณ บัดนี้ ติดตามรับชมให้ดีๆ ชั้นข้อมูลแรกคืออำเภอ ชั้นที่สองคือ Land Use ชั้นที่สาม Province ชั้นที่สี่ Rainfall ชั้นที่ห้า Stream ชั้นที่หก Trans เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำ ผมจะเปลี่ยนชื่อชั้นข้อมูลเป็นภาษาไทย Trans คือเส้นทางถนนครับ ส่วน Stream คือแม่น้ำ Rainfall คือปริมาณน้ำฝน Province คือจังหวัด Land Use คือการใช้ประโยชน์ที่ดิน อำเภอก็ตายตัวอยู่แล้วก็คืออำเภอนั่นเองครับผม ต่อไปนี้นะครับ ผมจะนำชั้นข้อมูลของจังหวัดหนึ่งจังหวัดออกมา ขั้นตอนแรก คลิกขวาที่จังหวัด เลือก Option Open Attribute Table หลังจากนั้น ท่านจะเห็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้ท่านไปที่ตัวเลือก Table Option หลังจากนั้นท่านเลือก Select by Attribute ท่านก็จะเจอกับหน้าต่างนี้นะครับ ขั้นตอนแรก ขอให้ท่านคลิกที่ Province T แล้วตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ แล้วคลิกที่ Get Unique Value เพื่อจะให้หน้าต่างตรงนี้นะครับ แสดงชื่อจังหวัดต่างๆ จะเป็นแบบนี้ แล้วท่านก็สามารถเลือกจังหวัดที่ท่านต้องการมา 1 จังหวัดนะครับ ในณที่นี้และณจุดจุดนี้ผมขอเลือกจังหวัดตรัง บ้านเกิดของผมเองครับผม เมื่อท่านเจอแล้วท่านก็ดับเบิลคลิก แล้วก็กด Apply เมื่อท่านกด Apply เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถกด Close ได้ทันที แล้วมาถึงหน้าต่าง Table ท่านก็สามารถปิดได้ทันที หลังจากที่ปิดหน้าต่าง Table เราก็จะนำข้อมูลที่เลือกตัดออกจากแผนที่ประเทศไทย โดยการไปคลิกขวาที่ชั้นข้อมูลจังหวัดนะครับ แล้วก็ท่านก็สามารถที่จะเลือก Data แล้วก็ไปเลือกที่ Export Data แล้วท่านก็เลือกที่ Save สำหรับชั้นข้อมูลที่ท่านเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะกด Save ขอให้เปลี่ยน Save as Type เป็น Shape File มิฉะนั้นท่านจะไม่สามารถนำชั้นข้อมูลมาใช้งานได้ เมื่อกด Save แล้วก็กดโอเค Do you want to add the export data to The map as a layer ขอให้ตอบ yes ท่านก็จะได้ ชั้นข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดตรัง หลังจากนั้น ขอให้ท่านปิดชั้นข้อมูลอย่างอื่น ท่านจะเห็นมันเล็กแค่นี้ใช่ไหมครับ ถ้าท่านอยากให้มันเต็มหน้าจอ ท่านก็ไปคลิกขวาที่ชั้นข้อมูลจังหวัดตรัง แล้วก็ Zoom to Layer เราจะได้ชั้นข้อมูลเต็มหน้าจอแบบนี้นะครับ และตอนนี้ ผมก็จะนำเสนอเครื่องมือ Geoprocessing อย่างแรกที่ผมจะนำเสนอคือ Option Clip ก็คือการตัดชั้นข้อมูลนั่นเองครับ ขั้นตอนแรกผมจะเอาชั้นข้อมูลของแม่น้ำแล้วกันนะครับ นี่คือแม่น้ำทั้งประเทศนะครับผม ถ้าเกิดเราดูแบบเต็มประเทศไทย ผมจะตัดแม่น้ำให้เหลือเฉพาะในแค่จังหวัดที่ผมเลือกมาเท่านั้น เมื่อเปิดชั้นข้อมูล 2 ชั้นข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ไปคลิกที่ Geoprocessing เลือกคลิป Input คือการนำเข้าข้อมูลนะครับ ผมจะนำเข้าข้อมูลแม่น้ำ ตรงนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมใส่ข้อมูลของจังหวัด แล้วก็เลือกที่ Save ในกรณีเซฟนะครับ เราจะไม่สามารถเว้นวรรคได้ ขอให้ทุกท่านใช้ underscore แทนการเว้นวรรค อันนี้คือผมเคยเซฟไว้แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่ก็คือแม่น้ำในจังหวัดตรังนั่นเอง ต่อไปก็ขอให้ทุกท่านทำแบบนี้ในทุกชั้นข้อมูลที่เลือกมา ผมจะทำให้ท่านดูช้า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 ๆ เพื่อให้ท่านได้เข้าใจและบรรลุถึงการใช้ เครื่องมือชิ้นนี้นั่นเอง ข้อมูลที่สองที่เราจะตัดก็คือถนนครับ ข้อมูลที่สาม ปริมาณน้ำฝน การนำเข้าข้อมูลชั้นที่สี่คือการใช้ประโยชน์ที่ดิน ชั้นข้อมูลที่ห้าคืออำเภอนั่นเองครับ หวังว่าทุกท่านคงทำตามกระผมทัน นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Option Clip ในเครื่องมือ Geoprocessing ขอให้ทุกท่านติดตามเครื่องมือชิ้นต่อไปใน Chapter 3 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้มาถึง Chapter ที่ 2 แล้ว ใน chapter ที่ 2 นี้ ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับ Option Intersect ของเครื่องมือ Geoprocessing หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า Intersect นั้นหมายถึงอะไร ผมก็จะตอบเลยว่า การนำชั้นข้อมูล 2 ชั้นข้อมูลมาตัดกันครับ หลังจากนี้ผมจะทำให้ดู ขอให้ทุกท่านจับตาดูให้ดีๆนะครับ อย่างแรกผมจะนำชั้นข้อมูลแม่น้ำกับชั้นข้อมูลปริมาณน้ำฝนนะครับ เมื่อท่านได้2ชั้นข้อมูลแล้ว ก็เลือกที่เซฟได้เลยในทันที เมื่อท่านกดเซฟเรียบร้อย ก็ขอให้ท่านกดโอเคได้เลยในทันที ท่านก็จะเห็นชั้นข้อมูล Intersect แม่น้ำและปริมาณน้ำฝนในจังหวัดตรังแล้วนะครับ ผมจะให้ท่านดูแบบชัดเจน โดยการนำชั้นข้อมูลอื่นออกให้หมดสิ้น เห็นแล้วนะครับว่าเป็นยังไง ถ้าท่านสงสัยอีกว่ายังไม่เข้าใจอีกว่าทำยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบนะครับ คลิป ที่ Geoprocessing เลือก Option Intersect เลือกมา 2 ชั้นข้อมูล ในครั้งที่ 2 นี้ ผมจะเลือกข้อมูล การใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับ และปริมาณน้ำฝน หลังจากนั้นก็เลือกที่ Save แล้วก็หลังจากนั้นก็กดโอเคนะครับ ท่านก็จะได้ สวัสดีครับ และตอนนี้เราก็มาถึง chapter ที่ 3 ใน chapter ที่ 3 นี้ ผมจะนำทุกท่านไปรู้จักกับ Option Union ท่านก็จะเห็นแล้วนะครับว่า Union อยู่ตรงนี้นั่นเอง ผมจะบอกความหมายของมันนะครับ Option Union นะครับ จะใช้สำหรับชั้นข้อมูล 2 ชั้นข้อมูลที่นำมารวมกัน หรือง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ ไม่ยาก การนำชั้นข้อมูล 2 ชั้นมารวมกันนั่นเองครับผม ต่อจากนี้ขอให้ทุกท่านติดตามชมดีๆ อย่าคลาดสายตาแม้แต่วินาทีเดียว มิฉะนั้นท่านอาจจะไม่เข้าใจก็เป็นได้ เมื่อท่านคลิก Option Union แล้ว ท่านก็จะเจอหน้าต่างแบบ Chapter ที่ 2 นะครับ ท่านก็สามารถเลือกชั้นข้อมูล 1 ชั้นข้อมูลมาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเลือกอีกชั้นข้อมูลมานะครับผม ณ จุดนี้ผมก็ขอเลือกข้อมูลง่ายๆแล้วกันนะครับ ค คือการใช้ประโยชน์ที่ดินนั่นเอง และชั้นข้อมูลที่ 2 คือ ปริมาณน้ำฝน และก็เลือกที่ Save เมื่อเซฟเสร็จท่านก็จะได้อย่างนี้นะครับ ก็กดเซฟไปเลย หลังจากนั้นก็กดโอเค ท่านก็จะได้ชั้นข้อมูล Union แบบนี้นั่นเอง ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบก็ได้นะครับ ขั้นตอนแรกไปที่ Geoprocessing เลือก Union แล้วก็เลือกมา 2 ชั้นข้อมูลนะครับผมที่จะนำมารวมกัน เมื่อได้ 2 ชั้นข้อมูลแล้วเลือกที่ Save นะครับ ผมเซฟไปแล้วก็ท่านก็จะตั้งชื่อเซฟว่าอะไรก็ได้ แล้วแต่จิตศรัทธา แล้วก็กดเซฟนะครับ แล้วก็กดโอเค chapter นี้ผมก็ไม่มีอะไรจะอธิบาย ติดตามใน chapter หน้า สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เราก็ได้มาถึง chapter ที่ 4 แล้ว ใน chapter ที่ 4 นี้ ผมจะนำเสนอ Option Buffer นั่นเอง Option Buffer นะครับ ก็คือ ระยะห่างที่ท่านจากชั้นข้อมูลที่ท่านเลือก จะแล้วแต่ว่ากี่กิโลเมตร แล้วแต่ท่านจะเลือกนะครับ การวัดระยะห่างนั่นเอง ขั้นตอนแรกคลิกที่ Buffer เลือกชั้นข้อมูลที่ท่านจะใช้ ในที่นี้ผมขอใช้ถนนนะครับ แล้วก็เลือกที่ Save ในที่นี้ท่านจะเซฟยังไงก็ได้ แล้วแต่จิตศรัทธา ผมจะขอเซฟว่า Buffalo ถนนอินปลัง หลังจากนั้นก็กดเซฟ ท่านจะเห็นช่อง Distance Value or Field ขอให้ท่านใส่ระยะห่างที่ท่านต้องการ ถ้าจะเอาง่ายๆก็ 1 กิโลเมตร ในที่นี้เพื่อง่ายต่อการทำงาน ขอให้ท่านใส่เป็นหน่วยเมตร นั่นก็คือ 1,000 เมตรนั่นเอง หลังจากนั้นท่านก็ไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้น ท่านก็จะได้พื้นที่ถนนที่เหมือนไส้อั่ว หรือแหนมป้าย่นนั่นเอง ง่ายๆครับไม่ยาก ท่านก็ทำได้ ขอแค่ท่านตั้งใจ ตั้งสมาธิให้แน่วแน่ chapter ที่ 4 ของผมนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ติดต่อและติดตามใน chapter หน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ในที่สุดเราก็มาถึง chapter 5 จนได้ ใน chapter นี้ผมจะนำเสนอ Option Merge หลายท่านคงสงสัยว่า Merge คืออะไร Merge มาจากไหน Merge เป็นใคร ผมจะเล่าแจ้งแถลงไขให้ท่านกระจ่างจิตกระจ่างใจ Merge ก็คือการนำชั้นข้อมูลต่างๆมารวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง รู้สึกว่าผม <laughs> จะนอกเรื่องไปเยอะอีกแล้ว เรากลับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า Merge นะครับ หลังจากท่านคลิกเข้าไปแล้วจะเจอหน้าต่างแบบนี้ ท่านก็สามารถดึงชั้นข้อมูลเข้ามาได้ในทันที แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่เซฟ เมื่อท่านเซฟเสร็จแล้วก็กด โอเค ท่านก็จะได้ข้อมูลเหมอ ใน chapter นี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ติดตาม chapter สุดท้ายได้เร็วๆนี้ วันนี้และตอนนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ ณ จุดนี้เราก็ได้มาถึง chapter ที่ 6 กันแล้ว ซึ่งเป็น chapter ที่จบผลงานของพวกเรานะครับ ใน chapter นี้ผมจะมานำเสนอ Option Dissolve Option นี้นะครับ คือการรวมชั้นข้อมูลที่ย่อยเล็กๆ ให้ใหญ่ขึ้นมาระดับประเทศ ท่านคงสงสัยว่าทำยังไง เรามาดูกันเลยครับ และผมขอเตือนทุกท่านว่า ห้ามกระพริบตาแม้แต่ครั้งเดียว เมื่อท่านเปิดหน้าต่าง Dissolve ขึ้นมาแล้วนะครับ ขอให้ท่านเลือกข้อมูลอำเภอ แล้วก็คลิกที่ Province Tree เลือกโฟลเดอร์ที่จะเซฟนะครับ เมื่อท่านตั้งชื่อเสร็จแล้วก็กดเซฟได้ในทันที หลังจากนั้นก็กดโอเคได้เลยครับผม เราก็จะได้ข้อมูลอำเภอในระดับประเทศนะครับ ณ จุดนี้ผมก็ได้นำเสนอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอให้ทุกท่านจงโชคดี มีชัย ปราศจากทุกโศกโรคภัยและอันตรายทั้งปวง ขอบคุณครับ